ก็วันวันนี้หวัดดีนะครับผมหวัดดีนะครับ วันนี้ก็ อ่า มีงานทำอ่า จากลูกค้านะครับส่งมาจาก จังหวัดอ่าจำผมลืมดู จังหวัด ชลบุรีนะครับผม มันจะกลับกัน มันกลับกันนะครับเดี๋ยวเราใส่ดูอีกรอบนึง มาจากชลบุรีนะครับ ชื่อคุณเฉลิมพล เฉลิมพลวันเพ็งนะครับ อยู่ตำบลมาบโป่ง อำเภอ บานทองพานทอง พานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ส่งมาส่งล้อมานะครับส่งล้อมาอันนี้ อยากได้ขาจับคาลิปเปอร์นะครับ ขาจับคาลิปเปอร์ ด้วยนะครับจานสองร้อยยี่สิบมิลนะของล้อ pcx นะครับผม เป็นล้อ pcx นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านหลังบ้างนะครับ ต่อด้านหลังก็จะเป็นก็จะมีบูชนะครับผมผมก็จะทำบูชมา สองอันนะครับผมให้ ช่างพรตัดตัดให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูช ที่ใช้แล้วนะครับอันนี้ของผมเองนะครับผมเนี่ย ไม่ได้ไอตัวนี้ของผมเองก็นี้ตัดข้างนี้เหลืออยู่ สิบห้านะครับผม สิบห้า สิบห้าสิบหกสิบห้านิดนิดนะครับผม นิดหน่อยนะครับสิบห้านิดนิดเกือบเกือบสิบหกนะครับ มิลนะครับผม โฟกัสไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณสิบห้านะครับผม วัดด้วยสายตาไกลๆข้างนี้ก็ อ่าสิบเจ็ดนะครับผมด้วยสายตาที่ผมมองเห็นนะครับ สายตาพี่น้องจะเห็นหรือเปล่าว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ก็สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด จะใส่ด้านไหนนะครับมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับที่ส่งมานะครับผมอันนี้ก็ไปปาดมาแล้วนะครับ อันนี้ไปปาดมาแล้ว อันนี้จะปาดลงไป จะปาดร่องนี้นะครับปาด ตรงหน้าวางจานครับ ปาดร่องวางจานให้มัน ลงไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับนี่แบบนี้เลยแต่ว่าอันนี้มันยังอยู่สูงเกินไปนะครับ ให้มันหุบลงไปอีกนะครับ ถ้าหากว่าใครทำเองไม่ได้ก็ ส่งมาให้ผมทำให้ก็ได้นะครับผมส่งมาทาง ไปรษณีย์หรือว่าส่งมาทางอ่า เคอรี่ก็ได้นะครับ ส่งมาแต่ล้อนะครับถ้าอยากราคาถูกก็ ถอดยางมานะครับมันก็จะส่งถูกหน่อยมันก็จะเบาลงหน่อยนะครับผม อันนี้ผมก็ทำไปแล้วก็เจาะเจาะรูนี้ลงให้อีกนะครับ มันเป็นบูทน็อตบูทน็อตครับ อ่ะได้สองอย่างแล้วนะครับได้ได้ล้อ ทำล้อ ได้ล้อกับได้บูทละ แต่ว่าจะใส่ข้างไหนนะครับอันนี้ ข้าง ข้างที่เป็นอ่า สั้นสิบห้าใส่ข้างนี้นะครับ ยัดไป ด้านนี้เลยนะครับ ไอ้ข้างสิบเจ็ดนะครับใส่ข้างนี้ใส่ข้างนี้ เจ็ดใส่ข้างนี้ แบบนี้นะครับ สิบเจ็ดใส่ข้างที่ไม่มีจาน สิบห้าใส่ข้างที่มีจานนะครับ ทำไมต้องต้องต้องใส่ทำไมต้องตัดใช่ไหมครับผมเห็น บางคันถ้าไม่ตัดไม่ตัดมันจะ ล้อรถมันจะเบี่ยงกับบังโคลนอยู่หน่อยๆนะครับล้อรถมันจะมา อยู่ด้านด้านนี้มันจะมาอยู่ด้านนี้มากกว่านะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นบังโคลนบังโคลนนะครับผม มันก็จะเบี่ยงอยู่ล้อมันก็จะเบี่ยงอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับถ้าหากเราไม่ไม่ปรับแต่งนะครับ เบี่ยงอยู่แบบนี้นะครับถึงเราตัดบูชพอดี ล้อหมุนได้คล่องก็จริงนะครับแต่ว่ามัน มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณเป็นเบี่ยงหน่อยนะครับเบี่ยงเยอะหน่อย แต่ว่าเอามามาเอามาปรับแล้วมันก็ให้มัน แทบจะกลมนะครับแทบจะกลมเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ มันจะไม่ไม่ไม่ติดคาลิปเปอร์ ตัวนี้นะครับผม หัวน็อตเนี่ยมันจะไม่ติดหัวน็อต หัวน็อตตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะถ้าเราไม่ปรับแต่งนะครับหัวน็อตมันจะติด เดี๋ยวมองไม่เห็นภาพ เอาล้อนี้มาก่อน นี่ฮะ เนี่ย คาลิปเปอร์มันจะติดมันจะเบียดหัวน็อตอย่างนี้เลยนะครับถ้าเราไม่ ไม่ไม่ปรับจานลงไปเข้าไปอีกนะครับหัวน็อตมันจะ ถูแบบนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าทำบูทพอดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ให้มันชนก็ต้องบูทฝั่งนี้จะยาวหน่อย ยาวหน่อยก็ทำให้ล้อมันไม่ตรงกับบังโคลนหน้านะครับผม ล้อตัวนี้จะตรงกลางเนี่ย จะไม่ตรงกับบังโคลนหน้านะครับ พูดไปมันก็จะพูดไปก็จะงงๆไปนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าหากใครใส่ไม่ได้ยังไงก็ เขียนมาถามได้นะครับหรือว่าจะ ส่งมา ให้ผมทำเลยก็ได้นะครับติดต่อไปทาง Facebook ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ทำมือนะครับ handmade นะครับผมไอตัว ขาจับคาลิเปอร์ ล้อหน้าเป็น ใส่ใส่กับคลิกนะครับขนาดจานสองร้อยยี่สิบมิลขนาดจานของ pcx ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ใส่กับโช้ค คลิกนะครับผมตัวนี้นะใส่กับโช้คคลิก มันจะพอดีรูแหละครับพอดีรูอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับหนาประมาณ เดี๋ยววัดอีกรอบนึงกัน หกมิล หนาหกมิลนะครับผมหนาหกมิล โอเคครับหนาหกมิล หนาหกมิลแล้วก็มีความแข็งนะครับผมแล้วก็มันเป็นสีไม่ได้พ่นสีอะไรเลยนะผมแค่เอากระดาษทรายลูบ ขัดขัดนะครับผมอันนี้ผมใช้เลื่อย เลื่อยเอานะครับผม ผมใช้เลื่อยตัดเหล็กเลื่อยเอา มันก็เลยจะเป็น ดูหยาบๆสักหน่อยแต่ว่าถ้าหากใครว่าหากใครมีไอ้พวกวีนอนก็ได้ครับเอาน้ำยาวีนอนนะขัดมันก็เงาแล้วครับเนี่ยไม่ต้องพ่นสีแล้วจะเป็นสีออก มันจะเป็นออกสีออกแบบนี้แหละเงาเงา เนี่ย ไม่มีสนิมนะครับผมแล้วก็เกลียวนี่ก็ แข็งนะครับผมขันเข้าไปมันก็แน่นปึ๊กเลยนะครับดึงล็อกอยู่ดีมากๆนะครับ งานไม่ใช่งานปั๊มนะครับรูปทรงมันก็เลยไม่ค่อย สวยสะดุดตาสักเท่าไหร่นะครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ใช้งานได้นะครับใส่เข้าไปในปั๊มก็สวยอยู่แล้วล่ะสวยแน่นอนนะครับผม ชมตัวเองนะครับ อันนี้ก็เก็บมาฝากประมาณนี้นะครับสำหรับล้อหน้า pcx นะครับว่าเราต้องทำอะไรไปบ้างนะครับ หากว่าเราจะไปแปลงใส่กับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือว่าคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็มีแค่ หนึ่งละ คาลิเปอร์คาลิเปอร์จับจานเบรกต้อง กว้างขึ้นนะครับ จับจานใหญ่ขึ้นได้แล้วก็อันที่สองมาก็บูทนะครับ บูทซ้ายบูทขวานะครับต้องตัดเท่าไหร่นะครับผม บูทข้างนี้สิบห้านะครับข้างนี้ สิบเจ็ดนะครับผม ปาดปาดตรงร่องนี้ลงไปกี่มิลนะครับก็บอก ความลับไปก็คือประมาณสี่มิลนะครับผม ถ้าหากว่า ท่านไม่มีเครื่องมือหรือว่าแถวบ้านไม่มีโรงกลึง ท่านที่สนใจก็ส่งมาหาผมได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ยินดีรับทำนะครับ ส่งมาแล้วก็ส่งกลับนะครับ อันนี้พี่เขาส่งมาจากชลบุรี พี่เขาส่งมาจากทางไปรษณีย์เนาะไปรษณีย์อันนี้ร้อยร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่า ผมไปส่งเคอรี่ไม่รู้จะหมดกี่บาทแต่ว่าผมเคยส่งไป จากกรุงเทพไประยองนี่หมดแค่ร้อยสี่สิบห้าบาทเองนะครับของเคอรี่นะครับ ก็ก็ถูกอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ ว่าจะกี่บาทนะครับผม ก็คลิปคลิปนี้ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ไอ้ล้อแม็กด้านหลังนี่มันเป็นงานไอ้นั่นนะครับผม Airbase นะครับ พี ซี ล้อ pcx แต่ว่าจะใส่อ่าจะใส่กับตัวรถ Airbase นะครับ แล้วก็ชุดเฟืองท้ายก็เป็นของ Airbase นะครับผมเนี่ย แต่ว่าผมจะต้องมีการแปลงนะครับ งานงานผมนี่มีแต่งานแปลงนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ รถพี่เขายังไม่ส่งมาเลยนะครับ พี่เขาบอกว่าจะส่งมาประมาณกลางเดือนนะครับผม อืมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ พี่น้อง คือว่าถ้าหากเราปาดปาดลงไปลึกประมาณ ประมาณที่เราพอใจแล้ว เราก็ตัดของเดิมที่มันยื่นออกมาประมาณ สี่ห้า มิลเราเราตัดออกไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวตัวด้านหน้าเนี่ย ตัวที่มันเป็นเนี่ย ตัวเนี้ยเราตัดออกไปเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะมาสีกับไอเนี้ยคาลิเปอร์นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม